สวัสดีครับ พบกับผมยุทธ บางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับคนของรัฐ ไปก่อคดีอุกฉกรรจ์นอกประเทศ แต่ถูกทางการไทยดำเนินคดี เปรียบเสมือนได้กระทำผิดภายในประเทศ โดยมีบทลงโทษผู้กระทำผิดทั้งหมดในสถานหนัก ตามที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายตังวิเศษฤทธิ์ นายล่าวิเศษฤทธิ์ สองพี่น้อง ได้ร่วมกับนายทิมไม่ทราบนามสกุล และนายชมลำไพ เป็นพ่อค้ารับซื้อวัวควายข้ามแดน จากประเทศเขมรเข้ามายังประเทศไทย โดยมีการขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้นำท้องถิ่นของไทยในพื้นที่ติดชายแดน ช่วยเหลือเรื่องการนำวัวควายข้ามชายแดน โดยไม่ผ่านการตรวจโรคและไม่เสียภาษีให้ถูกต้อง ซึ่งเท่ากับเป็นการค้าวัวควายเถื่อน ทำให้มีกำไรมากกว่าการนำเข้ามาอย่างถูกต้องหลายเท่า แต่ก็ต้องแบ่งกำไรส่วนหนึ่งไปให้กับคนของรัฐที่ให้ความช่วยเหลือในแต่ละครั้งด้วย เพื่อให้การค้าขายวัวควายเถื่อนเป็นไปอย่างราบรื่น ต่อมาพ่อค้าวัวควายทั้งสี่คนได้ไปติดต่อกับนายสวงดวงนภา กำนันตำบลหนึ่งในอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เพื่อให้ช่วยเหลือนำวัวควายเข้าประเทศทางด้านจังหวัดตราด เนื่องจากเห็นว่ากำนันสวงเป็นผู้กว้างขวางคนหนึ่งในพื้นที่นี้ โดยมีการเสนอเงินจำนวนหนึ่งให้กับกำนันสวง หลังจากนำวัวควายข้ามแดนมาได้สำเร็จแล้ว กำนันสวงเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ยาก จึงจัดการช่วยเหลือพ่อค้าวัวควายทั้งสี่คน จนสามารถนำวัวควายผิดกฎหมายลอบเข้าประเทศมาได้ทั้งหมด จากนั้นกำนันสวงก็รอรับส่วนแบ่งจากพ่อค้าทั้งสี่คนตามที่ได้ตกลงกันไว้ แต่ปรากฏว่าพ่อค้าทั้งสี่คนเมื่อนำวัวควายเถื่อนเข้ามาในไทยได้หมดแล้ว กลับทำเพิกเฉยไม่ยอมนำเงินส่วนแบ่งกำไรมามอบให้กำนันสวง แม้จะมีการทวงถามไป พ่อค้าวัวควายทั้งสี่คนก็ยังทำเพิกเฉย เหมือนมีเจตนาที่จะโกงเงินส่วนแบ่งของกำนันสวง ทำให้กำนันสวงเกิดความแค้นที่โดนโกง จึงคิดหาทางวางแผนแก้แค้นให้สาสม ในช่วงเวลานั้น สิบตำรวจตรีสุวรรณอุยตุง ตำรวจประจำสภอองครักษ์จังหวัดนครนายก และพลซ้อนผลวานิช ตำรวจประจำสภอเมืองปราจีนบุรี ได้ย้ายมาอยู่ที่สภ.กิ่งอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด จึงได้รู้จักคบหากับกำนันสวงเจ้าของพื้นที่ ซึ่งกำนันสวงได้นำเรื่องที่ถูกพ่อค้าวัวควายโกงเงิน ไปปรึกษากับตำรวจทั้งสองนาย จากนั้นได้ร่วมกันวางแผนจัดการกับพ่อค้าทั้งสี่คน ด้วยการหลอกให้ข้ามแดนไปซื้อวัวควาย แล้วจะทำการปล้นทรัพย์พ่อค้าทั้งหมด โดยมีความเห็นตรงกันว่าถ้าหลอกไปปล้นที่เขมร คดีเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ ทางการไทยคงไม่ให้ความสนใจ เพราะไม่สามารถดำเนินคดีกับพวกตนได้ และทางการเขมรก็คงทำอะไรพวกตนไม่ได้เช่นกัน เพราะต่างก็เป็นคนมีสีที่อยู่ในฝั่งไทย กลุ่มของกำนันสวงได้ชวนสิบตำรวจตรีทรงศักดิ์วัดวาทิน ตำรวจประจำสภ.กิ่งอำเภอคลองใหญ่ และนายเปียหรือเตี้ยวิรัตเข้าร่วมปล้นด้วย จากนั้นได้ทำการติดต่อพ่อค้าวัวควายทั้งสี่คน บอกว่ามีผู้ต้องการขายวัวที่ตำบลไร่วุ้ง อำเภอเกาะกง จังหวัดกำปอด ประเทศกัมพูชา โดยมีกลุ่มของกำนันสวงเป็นนายหน้าพาข้ามแดนไปซื้อ นายตัง นายลาบ นายทิม และนายชม พากันหลงเชื่อ จึงยอมตกลงให้กลุ่มของกำนันสวงพาไป เนื่องจากเห็นว่ามีทั้งตำรวจและผู้นำท้องถิ่น การนำฝูงวัวเถื่อนข้ามแดนน่าจะผ่านไปได้ง่าย โดยยอมเสียค่าในหน้าให้กับกลุ่มของกำนันสวงล่วงหน้าจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งอาจจะรวมถึงหนี้เก่าที่ติดค้างอยู่ด้วย จากนั้นก็ได้นัดหมายวันที่จะข้ามแดนเพื่อไปซื้อวัวกันเป็นที่เรียบร้อย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กำนันสวง สิบตำรวจตรีสุวรรณ สิบตำรวจตรีทรงศักดิ์ พลซ้อน และนายเปียหรือเตี้ย ได้นำกลุ่มพ่อค้าวัวควายข้ามไปยังฝั่งเขมร โดยมีการสะพายปืนคาไบและปืนเล็กยาวหลายกระบอกติดตัวกันไปด้วย ซึ่งทางฝ่ายนายตังก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะเห็นว่าเป็นตำรวจและฝ่ายปกครอง จากนั้นคนทั้งหมดก็พากันไปยังเกาะกง เพื่อไปพบกับผู้ขายวัว แต่เมื่อเดินทางเข้าไปถึงในป่ารกทึบ กำนันทรงและพวกก็ได้ใช้ปืนจี้นายตังและพวกเอาไว้ ทำการปลดทรัพย์สินออกจากตัวจนหมด เสร็จแล้วได้ร่วมกันยิงพ่อค้าวัวควายทั้งสี่คนทิ้งอย่างโหดเหี้ยม จนตายหมดทั้งสี่คน ทิ้งศพเอาไว้ในป่าแห่งนั้น แล้วพากันหนีข้ามแดนกลับมายังประเทศไทย โดยเชื่อกันว่ากฎหมายของประเทศกัมพูชาคงทำอะไรพวกตนไม่ได้แน่ อีกทั้งกำนันสวงมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ฝั่งไทยด้วย คงไม่มีใครกล้ามาแตะต้องในคดีนี้ ทุกคนจึงอยู่กันอย่างปกติไม่ได้หลบหนีไปไหน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีผู้พบศพพ่อค้าวัวควายทั้งสี่คนภายในป่า จึงแจ้งให้ทางการเขมรทราบ จากนั้นได้ทำการสืบหาข้อมูลจนรู้ว่าผู้ตายทั้งหมดเป็นใคร จึงได้ติดต่อญาติของคนตายให้มารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนทางด้านคดีความทางการเขมรไม่สามารถทำอะไรกับกลุ่มกำนันสวงได้ เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานและกลุ่มของกำนันสวงต่างก็อยู่ในฝั่งไทย คดีจึงทำท่าจะจบลงแบบตายฟรีจับใครมาลงโทษตามกฎหมายไม่ได้ เมื่อญาติของฝ่ายคนตายเห็นว่าทางการเขมรคงทำอะไรกับพวกกำนันสวงไม่ได้แน่ ญาติของฝ่ายคนตายจึงเข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจกองปราบที่สามยอดกรุงเทพเพื่อขอความเป็นธรรมจะได้จับตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายของไทยให้ได้ ซึ่งทางตำรวจกองปราบได้ลงพื้นที่สืบสวนในทางลับ โดยพยายามเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มของกำนันสวง ถึงแม้คดีนี้จะเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม วันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อย หลังจากตำรวจกองปราบสืบหาพยานหลักฐานต่างๆนานร่วมสองปี จนสามารถรวบรวมหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดได้ จึงเข้าจับกุมกำนันสวง สิบตำรวจตรีสุวรรณและพลซ้อนได้รวมสามคนพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนสิบตำรวจตรีทรงศักดิ์และนายเปียหรือเตี้ยหลบหนีไปได้ ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนมาสอบสวนที่กองปราบสามยอด โดยโอนคดีมาที่ส่วนกลางเพราะเห็นว่ากำนันสวงเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อาจใช้คนไปข่มขู่พยานได้ ผลการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนต่างก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่ตำรวจกองปราบเชื่อว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอจึงส่งสำนวนคดีให้อัยการเพื่อฟ้องร้องกำนันสวงสิบตำรวจตรีสุวรรณและพลซ้อนต่อศาลอาญากรุงเทพ ผลการพิจารณาของศาลชั้นต้นเห็นว่าทั้งสามได้กระทำความผิดจริง จึงตัดสินให้จำคุกทั้งสามคนไว้ตลอดชีวิต ตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา สองห้าศูนย์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายลักษณะอาญามาใช้ประมวลกฎหมายอาญาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม พศ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา แต่สำหรับผู้ต้องหาทั้งสามรายนี้ศาลเห็นว่าคดีเกิดก่อนมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย จึงยังใช้กฎหมายฉบับเดิมมาพิจารณาคดี หลังถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตจำเลยทั้งสามได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลขอให้ยกฟ้องปล่อยตัวไป อัยการได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลขอให้ศาลลงโทษจำเลยในสถานหนักคือประหารชีวิต ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้น กำนันสวงและพวกยื่นฎีกาต่อศาลขอให้ยกฟ้องปล่อยตัวไป อัยการยื่นฎีกาขอให้ศาลตัดสินลงโทษในสถานหนักเพื่อให้สาสมกับความผิดที่ได้ร่วมกันทำไว้ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหก ศาลฎีกาได้พิจารณาแก้คำตัดสินของศาลล่างทั้งสอง พิพากษาให้ประหารชีวิตกำนันสวง สิบตำรวจตรีสุวรรณและพลซ้อนให้ตายตกไปตามกัน จึงเป็นอันถึงที่สุดของคดีนี้ นช.สวง นช.สุวรรณ และนช.ซ้อน ได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษ เพื่อลดโทษตายให้กับพวกตน แล้วรอผลการพิจารณาหนังสือฉบับดังกล่าว อยู่ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง เรือนจำกลางบางขวาง ในระหว่างรอผลการพิจารณาหนังสือถวายฎีกาอยู่นั้น ปรากฏว่าตำรวจสามารถจับกุมตัวในเปียหรือเตี้ยวิรัตมาได้สำเร็จอีกรายหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นอยู่ในช่วงของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี และมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกปกครองประเทศ ผู้ที่กระทำผิดอุกฉกรรจ์ในช่วงนี้ จะถูกส่งให้ศาลทหารพิจารณาคดี หากผลตัดสินเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่สามารถยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาต่อศาลได้อีก จะต้องกลายเป็นนักโทษเด็ดขาดในทันที สำหรับผู้ที่ถูกศาลทหารตัดสินในอัตราโทษสูง ยังเปิดโอกาสให้ยื่นหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าได้ ผลการพิจารณาคดีของนายเปีย ศาลทหารได้ใช้กฎหมายฉบับใหม่มาพิจารณาคดี โดยตัดสินให้ประหารชีวิตนายเปีย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองแปดเก้า วงเล็บสี่ มาตรา แปดสิบสาม มาตรา แปดสิบสี่ ซึ่งมีผลเช่นเดียวกับนช.สวงและพวกอีกสองคน เพียงแต่ใช้กฎหมายคนละฉบับมาตัดสินคดีนี้ นช.เปียถูกส่งตัวมาขังในหมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง ร่วมกับพรรคพวกที่ถูกตัดสินคดีมาก่อนแล้ว ซึ่งนช.เปียได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้า ขอพระราชทานอภัยโทษไปยังเบื้องสูงเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายหนังสือถวายฎีกาของนักโทษประหารทั้งสี่คน ได้ถูกกระทรวงมหาดไทยสั่งยก เนื่องจากยังไม่เห็นควรนำขึ้นทูลเกล้า จากนั้นได้มีหนังสือส่งไปยังกรมราชทัณฑ์ แล้วส่งต่อไปที่เรือนจำกลางบางขวาง สั่งการให้บังคับคดีด้วยการประหารชีวิตนักโทษทั้งสี่คน วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหก เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวาง ได้ทำการเบิกตัวนักโทษจากหมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง จำนวน สี่ คน ได้แก่ หนึ่ง นช.สวงดวงนภา หมายเลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งทับศูนย์สอง สอง นช.สุวรรณอุยตุง หมายเลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าทับศูนย์สอง สาม นช.ซ้อนผลวานิช หมายเลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ทับศูนย์สอง และ สี่ นชเปียหรือเตี้ยวิรัตหมายเลขประจำตัว สามเจ็ดห้าทับศูนย์หก มาที่ฝ่ายควบคุมเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆก่อนการประหารชีวิต โดยเริ่มตั้งแต่พิมพ์ลายนิ้วมือ ตรวจสอบตำหนิรอยสักและแผลเป็น รวมทั้งประวัติบุคคล เพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกับในคำสั่งให้ประหารชีวิต จากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรม และเขียนจดหมายสั่งเสียถึงพ่อแม่ลูกเมีย เสร็จแล้วจึงนำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษประหารทั้งสี่คนกิน เมื่อกินกันอิ่มแล้ว เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของเรือนจำได้ทำการอ่านคำสั่งยกหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าให้นักโทษทั้งหมดฟัง แล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนี้ พี่เลี้ยงนำตัวนักโทษทั้งสี่คนไปฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์ที่ใต้หอรักษาการเจ็ดชั้น หลังจากพระเทศจบ นักโทษได้ถวายดอกไม้รวมทั้งเงินติดกัณฑ์เทศแก่พระสงฆ์ เสร็จแล้วพี่เลี้ยงได้นำตัวนชสวงไปสู่ห้องประหารก่อนเป็นคนแรก ซึ่งตามปกติแล้ว การประหารมากกว่าหนึ่งราย หากเป็นจำนวนคู่เช่น สอง สี่ หก ราย จะนำนักโทษเข้าประหารพร้อมกันทีละสองราย โดยมีเพชฌฆาตมือหนึ่งและเพชฌฆาตมือสองทำการประหารพร้อมกัน หากเป็นจำนวนคี่เช่น สาม ห้า ก็อาจจะนำเข้าประหารพร้อมกันเป็นคู่ก่อน แล้วนำที่เหลือเข้าประหารรายเดียว หรือประหารรายเดียวก่อน แล้วนำที่เหลือเข้าประหารเป็นคู่ก็ได้ เว้นแต่จะมีเพชฌฆาตอยู่เพียงคนเดียว จึงจะนำนักโทษไปประหารทีละรายจนกว่าจะหมด สำหรับการประหารในครั้งนี้ มีเพชฌฆาตมือหนึ่งและเพชฌฆาตมือสองอยู่ครบ แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดจึงไม่นำนักโทษเข้าประหารเป็นคู่ อาจเป็นเพราะปืนอีกกระบอกขัดข้อง จึงต้องนำเข้าทีละหนึ่งราย หรือมีเหตุอย่างอื่นก็สุดจะคาดเดาได้ เพราะไม่มีการบันทึกสาเหตุไว้ เมื่อพี่เลี้ยงนำตัวนชสวงมาถึงศาลาเย็นใจ ได้นำผ้าขาวมาผูกปิดตา แล้วเอาดอกไม้ธูปเทียนใส่ในอุ้งมือ โดยให้พนมมือไว้ แล้วช่วยกันประคองตัวเดินเข้าสู่ห้องประหาร ซึ่งในห้องประหารจะมีหลักประหารอยู่สองหลัก และแท่นปืนสองแท่น ในครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าใช้หลักไหนทำการประหารบ้าง เพราะคาดเดาไม่ถูกว่าใช้ปืนหนึ่งหรือสองกระบอก หากใช้ปืนกระบอกเดียวก็จะใช้หลักที่หนึ่งเพียงหลักเดียวในการประหาร แต่ถ้าหากใช้ปืนสองกระบอก ก็จะใช้หลักที่หนึ่งและหลักที่สองสลับกันทำการประหารไปจนหมด พี่เลี้ยงทำการผูกมัดตัวนชสวงให้ยึดติดกับหลักประหารจนแน่น แล้วตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับหัวใจ เอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารสำหรับใช้ซับเลือด พลเล็งปืนได้เข้าทำการตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัว เมื่อเห็นว่าตรงดีแล้วได้ยึดปืนให้ติดแน่นอยู่กับแท่น นายเพี้ยนคนแรงดีเพชฌฆาตมือหนึ่งเข้าทำการตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าตรงเป้าดีแล้วได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงได้สะบัดลง เสียงปืนแบ็กมันดังกึกก้องขึ้นหนึ่งชุดทำการประหารเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ในการประหาร เมื่อพี่เลี้ยงและแพทย์เข้าไปตรวจสอบพบว่านชสวงได้สิ้นใจไปแล้วจึงนำร่างนชสวงลงจากหลักไปเก็บไว้ในห้องเล็ก เสร็จแล้วพี่เลี้ยงจึงนำนชสุวรรณมาสู่หลักประหารเป็นรายที่สอง หลังจากผูกมัดตัวตั้งเป้าและตั้งศูนย์ปืนเสร็จนายมุ้ยจุ้ยเจริญเพชฌฆาตมือสองได้เข้าประจำแท่นปืนเมื่อพร้อมแล้วหัวหน้าชุดประหารได้โบกธงแดงลง เสียงปืนดังขึ้นเป็นชุดที่สองทำการประหารเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ หลังจากเห็นว่านชสุวรรณได้สิ้นใจไปแล้วพี่เลี้ยงจึงนำร่างนชสุวรรณไปเก็บไว้ในห้องเล็ก จากนั้นจึงนำตัวนชซ้อนเดินเข้าสู่ห้องประหารเป็นรายที่สาม เมื่อตั้งเป้าตาวัวและศูนย์ปืนเสร็จแล้วนายเพี้ยนคนแรงดีเข้าทำหน้าที่เพชฌฆาตอีกครั้ง ทำการเหนี่ยวไกปืนประหารนชซ้อนเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้เช่นกัน เมื่อตรวจสอบที่หลักประหารพบว่านชซ้อนได้สิ้นใจไปแล้วจึงนำร่างลงจากหลักไปเก็บไว้ในห้องเล็ก จากนั้นพี่เลี้ยงจึงนำนชเปียหรือเตี้ยเดินเข้าสู่ห้องประหารเป็นรายสุดท้าย หลังจากตั้งศูนย์ปืนเสร็จนายมุ้ยจุ้ยเจริญเข้าทำหน้าที่เพชฌฆาตอีกครั้ง ทำการประหารนชเปียหรือเตี้ยไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ในการประหาร หลังจากตรวจสอบที่หลักประหารแล้วพบว่านชเปียหรือเตี้ยได้สิ้นใจไปแล้ว พี่เลี้ยงจึงนำร่างนชเปียหรือเตี้ยลงจากหลัก จับให้นอนคว่ำหน้ากันอุจาดไว้ที่หน้าหลักเสร็จแล้วได้ไปนำร่างของนชสวงนชสุวรรณและนชซ้อนออกมาจากห้องเล็กจับให้นอนคว่ำหน้าเรียงกันไว้ที่หน้าหลักประหารเช่นกัน เจ้าหน้าที่ของเรือนจำและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้งเป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหก นักโทษชั้นดีซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานได้มาทำการตัดโตนที่ขาของร่างนักโทษประหารออก ทำการอาบน้ำชำระคราบเลือดเอาสำลีอุดแผลที่ถูกยิงแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ บรรจุลงโลงศพเขียนชื่อและเลขหมายประจำตัวไว้ที่ฝาโลง แล้วส่งออกทางประตูผีซึ่งทะลุถึงป่าช้าวัดบางแพรกใต้ นำโลงศพไปเก็บไว้ในโกดัง เพื่อรอให้ญาติมาติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป นชสวงดวงนภา นชสุวรรณอุยตุง นชซ้อนผลวานิช และนชเปียหรือเตี้ยวิรัต นับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวาง รายที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตามลำดับรายชื่อครับ